One go shoot เดี๋ยวแป๊บนึงได้บอกไปได้บอกไปบางอย่างจิมมี่นี่ three two one go shoot ไปครับเอาจริงนะจิมมี่ three two one go shoot เด็กใกล้ๆกันเลย เออใช่เดี๋ยวเดี๋ยวระวังบาดเท้านะมีเหล็กอยู่
ไปได้มันร้อย
ไง ไม่ยังถูกแน่
ฝั่งนี้ได้
หลุมภูเขาไฟ เจอหลุมภูเขาไฟ ดูแล้ว อย่ามาตามเร็ว นั่นน่ะเจอหลุมภูเขาไฟ
ไม่ใช่หลุมภูเขาไฟ
ตรงนี้เนี่ย
ลึกแค่นี้
มาละ อย่าเอาเลย
เอ้ยรอยรอยรอยเท้าของของรถแมคโครงูหันด้วย
ไม่ใช่ ไอ้ยายเนี่ยร้อย พยายามหลังเปิดเนี่ย
ไหลลงมาเร็วไหลลงมา
พยายามชวนสกินกู เย้ เอาไป
นั่งโน้นนั่งโน้น
เอานิ้วนี่
นั่งกะนั่งกะเขาไม่มานั่ง
เอา
มานั่งมันกับมาสไลด์กะครับนั่งลงมาดิ้น
เออ ขึ้นละ
ดิ้นไหลลงมา
นายเอายังไง
เท้าติด
ดิ้นไปปุ้นกับลูก ไปด้านหน้าน้อยกะ
อ๋อดูแลตรงนี้
เออแล้วก้นนั่งลง ก้นนั่งลง เออไหลลงเลย
เออ
นั่นไงนั่นไง
ก็ช้าอยู่แล้ว
ดันกะดันกะ ไม่ไหลแล้ว
เอ้ยควายเหือกโคตรเยอะ
เดี๋ยวไล่จับเราเหมือนพวกกระเชนนี่ดิ
เอาขาตรงๆกะเอาขาตรงๆกันกับบีกะ
ควาย
เดี๋ยวขึ้นดูนี้ดู
เอาทำสไลด์ลงให้ดูหน่อย
เอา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 
เดี๋ยวกูอะไรให้ดู
ในการวิ่งเอง
เอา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 เยอะ เย็บ
เอาหาให้เจอแล้วหารองเท้าให้เจอ
ไป
ขุดยา
ไปหารองเท้าให้เจอ
เอ๊ะ
ทำไม ทำไมต้องมาตรงนี้ด้วย
เลยเล่นอะไรก็ได้เล่นอย่างก็ได้ครับเล่นเลย
วิ่งลงเลย
ระวังซ้ายเข้า
โอ้ปัดก่อนชด ที่โดนชดอย่า
หลุมลึกแค่นี้
เออใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวระวังบาดเท้านะ มีเหล็กอยู่
เป็นร้อยนั่นน่ะ ทรายตัวนี้ทำมันเป็นร้อย คุณดินโฮก็เป็นอย่างเป็นห้อย มาขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย
มดไต
เป็นอย่างก็
มดไต
ล่าไปเลย
ใหญ่อะ
ได้แล้วไปเข้าใจ ไหนคุณดินพอละฟอดูไหมละ สีเขียวก็อ่าโอเค
ไปกัน
แล้วก็
เอาทีละคนทีละคน
เอาก่อน
ทีละคนเดี๋ยวซ้ายมันจะเข้าตากัน
ทู วัน โอ้ ชู
อ้าวคุณดินไป
สนแข่งกับจิมมี่เท ทรู จิงเป้ง เฮ้ย ครูอ้าว จิมมี่กับกำลังลงไปเลย
ไปกันไปลงไปกัน
three two one go shoot เลย go shoot มาละ
มาขึ้นมาเร็ว
เนี่ยจิมมี่ หยอ ขึ้นได้ก่อน
หนองไม้มาเล่นระบบอันตราย
เดินเดิน three two
ไปเล่นอิสระ
one go shoot เบ็ด เบรกซ้ายกระเด็นหมด three two one go shoot
พลังได้แค่นี้เองเหรอ
เฮ้เฮ้เฮ้
พลังได้แค่นี้เอง
ขนาดจิมมี่จิมมี่ยังไม่ลงไปเลย
มาลงมา
มา ไปก่อน นี่ยังไม่ three two one เลย แต่ยังไม่ one two three เลย
ชื่อว่าโอ้
three two one go shoot เอา go
ไปก็
one
three two one go shoot
go shoot เดี๋ยวแป๊บนึงจะบอกอะไร จะบอกอะไรบางอย่างจิมมี่ นี่ three two one go shoot ไปทาง two one go เอา ทำไมจิมมี่ไม่มา เอ๊ะจิมมี่บอกว่าอยากลงเตี้ยๆมันไม่อยากลงสูงๆอ่ะ
อ่ะไม่ไงเตี้ย
เอาจริงนะจิมมี่ three two one go shoot เบรกได้ใกล้จัดเลย อยากปาก้อนหินลงไป
ปลาที่จะโดนปอกกันลูก
ปาเวียงนู้น เอาแตก เดี๋ยวไม่ดูมันดีกว่า ไม่ใช่ ก้อนหิน
มาเก็บลังมาเร็วเก็บลังมา
ลงไม่
เออเป็นหางกลับบ้านน่ะ